แย่แล้วสิพวกเราโดน Hamood Habibi มาจับอยู่ในคุกพวกเราต้องหาวิธีออกจากคุกให้ได้โดยไม่ให้เจ้า Hamood Habibi จับได้โอ้ยเอาอีกแล้วพวกเราโดน Hamood Habibi จับตัวไปเนี่ย
ช่วยด้วยฮาบูทเบบี้จับตัว
Hamood Habibi นี่
ฮามูดฮามูดฮามูดฮาเบบี้ฮามูดฮามูดเบบี้
อ๋อ
แลจะชอบไอ้ตัวเนี้ย
โอ้โอ้ชอบโอ้โหชอบใหญ่
ใช่ ยายก็ชอบมันน่ารักดีฮะมันจะได้ดีฮะเบิร์ดฮะมันจะ
โอ้ชอบแหละชอบแหละชอบละบีชอบละดูแล้วสภาพ
ไขมันจริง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 
ดีดี
แน่เจ้าเหว
ไขมันอุดตันในเส้นเลือด
โอ้โห
ไขมันอุดตันในชักโครก
แล้วก็เป็นสกีบีดีแล้ว
เดี๋ยวนะถามก่อน
สกีบีดีดอมดอมดีดี
สงสัยมานานแล้วถามจริงหมีชุดหมีมันแน่นไปไหมโอ้โหพุงปิ้นแล้วนะ
จริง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 
นี่
จริง
พวกเราตอนนี้เราโดน Hamood Habibi อยู่นะยังจะมาเล่นกันอีก
เนี่ย
Hamood Habibi Hamood ฮาบีบี
เราต้อง ฮัมเบิร์ดฮาบีบีฮัมเบิร์ดฮาบีบี
ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นซะเองอะเราอะเป็นอย่างเงี้ย
นี่อ่ะเราต้องแหกคุกกันอีกแล้วสินะพวกเรา
โอ้สภาพแกอยู่คนเดียวแกจะอยู่จะไม่อยู่กับแกด้วยหรอกนะ
ใช่ใช่ โดนเด็กจับคุกเนี่ย
แหกคุก
ไปไปไป
โอ้โห ระดับ Hamood Habibi ทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอกใช่ไหมเจ้าหมี
ใช่แล้วระดับนั้นทำอะไรเราไม่ได้หรอก
เพราะเรายิ่งกว่า Hamood Habibi อีกมา
ใช่เราคือตัวป่วน
ผ่านแล้วเอาพวกเรามา
ตัวปวดหรือตัวปวก
เราคือตัวหายนะบอกเลยเราเป็นปวกเราจะแทะฮ่องกงบอกเลยแทะฮ่องกงจนเป็นรูว่าเราจะหนีออกไปได้
โอ้โหเจ๊ห้องขังเนี่ย
กดสวิตช์นะครับแล้วเราก็จะขึ้นไปได้อุ้ยเกือบ
โอ้โห
ชึบ นี่มาเลยเฮ้ยอันนี้เราต้องไขปึ๊บประแจนะครับแล้วก็ตีเพลงเรียบร้อย
ไขเลยพังพังปิ๊ง
ถ้าอยากรู้ความจริงให้กระจ่าง
ใช้วิชาช่าง
ฮะ
พวกเราก็พร้อมที่จะไขควง
เดี๋ยว
ไขคดีวอย
ไขความลับ
เอา
อ้าว
อันนี้ก็ไม่เหมือนกันอีกโอ้ปาลงไปเลย
เอา ไม่นัดกันเล่นๆไม่นัดกัน
ลงเลยยงดีกว่าไปอะ
อ่ะเฮ้ยนี่ไงเจ้า Hamood Habibi มาแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เห็นก่อน
มาแล้วฮาบูท
มันจะมาตบพวกเราฮาเบิร์ดฮาบีบี
ฮาบูท
ฮามูดฮามูดฮาบีบีจุกครับจุก
ฮาเบิร์ดฮาบีบีฮาเบิร์ดฮาเบิร์ดฮาบีบีว้ายจับไม่โดนหรอก
จุกครับ จุกติดบันไดไหมติดบันไดมาทดสอบ ติดบันไดด้วย Hamood Habibi แต่เดี๋ยวนะ เราต้องกดสวิตช์ป่ะ
ยอมเยวใช่
มา
ใช่ใช่เราต้องกดสวิตช์ตรงนี้เอาลงมาก่อนลงมาก่อนสองคนนั้น
ใช่ ยายลืมเลยแหมบอกช้าไปนิดนึงเนี่ย
ชึบ มาสิ Hamood Habibi เก่งจริงก็ตามมาสิ Hamood Habibi
ก็มาดิครับมาดิเฮ้ยมันขึ้นบันไดได้มันขึ้นบันไดได้
อุ้ย ขึ้นบันได อุ้ยกระโดดได้ด้วย
เร็วรีบมาเร็ว
ไปไปไป
มันไต่
เร็ว
ไป
ขึ้นบันไดได้สวยแล้ว
เจ้าหวีรอฉันด้วยเจ้าฮามูดฮาบีบีมันมา
เร็วรีบมาเร็ว เราจะแหกคุกกันแล้วเร็ว
โอ้โห
ไปไปไป
ถาม
กระโดด
รู้จัก
หน่อย
กระโดด
เปล่า
เจ้าหวี
เยว
Poison Break อ่ะของเราไม่ได้ Poison Break ของเรา Poison Break มือ
เบรกแตกกันในสภาพ
นี่เจ้าหวีถามหน่อยมีคุกที่ไหนที่เราแหกไม่ได้อีก
อะไร ก็เหลืออาคาทาสคุกเดียว
โอ้โห ไปลงเดี๋ยว
ลง
ชึบ
ไปเถอะ
ยงยงยงนึกว่าจะบอกคุกกี้ไง
หรอ
คุกกี้ไม่ได้คุกกี้ไว้ให้คุณยายกิน
อ่ะ
ใช่
ลูกศรชี้ไปทางนี้งั้นเราเปิดอันอื่น
ของโปรด
ลูกสอนเราไม่ให้พ่อให้แม่เขาสอนนะครูสอนก็ได้ให้ลูกสอนเราจะเก่งไหมเนี่ยฮะ
ก่อน อุ้ย อันนี้ตดใครตดตรงนี้เนี่ย
อุ้ย อุ้ยเย่เย่เย่เหม็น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 
เข้าห้องน้ำก็ไม่ล่ะ
อิ้วโอ้
อ่ะ
ตัวไม่ล้าง
โห
มาขุดเหมือนเดิมนะครับขุดลงไป
ทางนี้โอเคขุดเลย
ไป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 
ชึบชึบ Hamood Habibi ลงมาแล้วโว้วอยู่ในลาวาแล้วชึบ
โอ้โห
อยู่ในลาวาร้อนย่างกับไฟ
โอ้ เยอะ
เฮ้ยอันนี้ง่ายอยู่นี่
โอ้ยสบายมียากกว่านี้เปล่าขอยากกว่านี้หน่อยแด่
ใช่
ได้เดี๋ยวเสกมังกรมาเลย
อย่าอย่า
อันเนี้ยน่าจะสะพานถล่มเห็นแล้ว
โอ้ ใช่ค่อยๆเหยียบนะเจ้าต่อ
ชึบ ปุ๊บ
วิรอดอยู่รอดอยู่
เอ้ามันไม่หล่นน่ะแกนี่
โอ้ย
ไหนลองดิไม่เห็นหล่นนะเออไม่หล่นไม่หล่น
ใช่ รอบนี้ไม่หล่นรอบนี้ไม่หล่นไหนไหนขอยืนหน่อยทีว้ายไม่หล่นจริงๆด้วย
ไขมันมาแล้ว
เว้ย
อ้าว
เดี๋ยว อ๋
เจ้าต่อหล่นไปแทนนะ
อเบียดกันมันจะไอ้นี่
มันเบียดมันเบียด
ใช่เบียดกันกันโจก
นี่ไง
ไขมันมาแล้วเร็วเร็วรีบตามไขมันมาแล้วเราจะไปอุดตันใน
เอาไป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 
ไป
เส้นเลือดตรง
ไปอ่ะ
ไปไป
นี้
ไป
เร็ว
อ๋อมันชนกันได้เนี่ย
โอ
ใช่มันช้นกันได้
มันไม่ทันรู้โอเคอ่ะลงไปลงไปลงไป
ใช่
เอออ้าว
โอ้โหข้างล่างข้างล่างข้างล่างคือโล่งหนเหรอ
เออลงไปข้างล่างก่อน
โอ้ยมันล่องหนมันล่องหน
โดดเลยฟึ๊บ
มาแล้วเราก็ขึ้นไปกันชึบ
ไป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 
ใช่เลยไปไป
อุ้ย
แบะอะไรเจ้า Hamood Habibi
เดินมานี่หน่อยดิพี่ต่อ
ไปไหนเฮ้ยเดี๋ยว
ว้า
โอ้ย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 
เดี๋ยว
โอ้
เรียบร้อยตัว
เดี๋ยว
โห
แตก
ไปมีคนแตก
เนี่ยเจ้า Hamood Habibi เอา
อ้าว
นั่นไงมีคนไปอีกคนเย้
มาเราจะแหกคุกกันนะครับชึบ
ใช่
ไปทางขวาเร็ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ขวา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 หยบก่อนนั่นไงมาแล้วเจ้าลูกบอล
หลบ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 
มาเร็วมาเร็ว
เขียว
หมี
เร็ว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 
รอด้วย
ไปช่วยคน
เร็วเร็วรีบมาเร็วเราจะไปอุดตันในท่อประปา
เดี๋ยว
นี่เราเป็นไขมันไปแล้วเหรอ
ชอบป๊าป๊า
เฮ้ยเดี๋ยวมาจากไหนอ่ะนั่นมัน99ไหนดินั่นล่ะ
เอานั่นมัน 99นี่ฮะปีศาจกว้าวไอ้มันมาแล้ว
โผล่มา
เว้ยฮามูด
เว้ย
มาแล้วมาแล้ววิ่ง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 
ฮาบิบี้มา
โอ้โหทั้งฮามูดกับนี่เจ้าก้าวไปหลบก่อนหลบ
จุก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 
แล้ววิ่งหนีแล้วมัน
ก่อน
หมุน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 โอ้ย
มาแล้วเร็วมันกำลังจะมา
ฉันโดน Hamood Habibi กินน่ะ
เรียบร้อย
ยายก็โดน
เอ๊ะโดนเหมือนกัน
มา
ใช่
เราครั้งนี้ยังไงก็แหกคุกสำเร็จนะครับโอ้ใบพัดใบใหญ่มากทุกคนอุ้ยอุ้ยโดนต้านโดนต้านโดนต้านจืบไปเราต้องไปให้ได้ฮึบไปให้ได้อุ้ยแย่รอดแล้วเจ้าหมีมาเร็ว
ไอ้
ฮึบ
รอด้วยไขมันกำลังเดินมา
โอ้โหเจ้า Hamood Habibi
ไขมันมาแล้วมีแต่คนว่าหมีอ้วนโอเคหมีเป็นไขมันก็ได้อะ
ไขมัน
ถ้าฉันเป็นไขมันน่ะนั้นคนที่ว่าฉันอ้วนก็เป็นไตรกลีเซอไรด์บอกเลย
โอ้งงมากเจิบขึ้นมาเฮ้ยยากเฮ้ยอันนี้กระโดดยากอยู่เจ้าหมีแป๊บนึงนะ
มีติด
เว้ย
ช่วยด้วย
ไหน
จีจะช่วยด้วยช่วยดึงออกไปด้วยดึงออกไม่ได้นะจีเนี่ย
อ๋อ
ตีแน่ติดตลอดเลยเนี่ย ช่วยหน่อยจีช่วยด้วยช่วยด้วย
เด้ ฉันไม่รู้จะช่วยแกยังไงเนี่ย เอามือมาเอามือมา
ติดเนี่ย
อ่ะเดี๋ยว
ช่วยด้วย
หมีเอามือมาดีๆหมีค่อยๆค่อยๆค่อยๆวาย
ช่วยด้วยไม่ออกอะ ไม่ออก
เอา
ว้า ดี
เอาติดคู่เลยเหรอฮะ
ว้ายลงไป หลุดแล้ว
โอ้ย
หยุดเนี้ยโอ้ยเกือบไป
เกือบตาย
ยายตกใจแทน
ได้อยู่ได้อยู่แล้วก็เอ้ยระวังเบียดกัน
โอ้ยได้เดี๋ยวยายลงไปก่อน มันเบียด
อย่า
เนี่ย
เฮ้ยได้อยู่โอเค
โดดไม่ขึ้นตัวเตี้ย
ตัวเล็กหรือตัวหนักหมีเอาดีๆ
ตัวหนัก
อ๋อเราต้องขึ้นไปตรงนู้นใช่ไหมเจ้าหมี
ใช่มาตรงนี้
จึ๊บโอเค ได้อยู่
ตัวเตี้ยโดดไม่
หมี เหยียบหัวเหยียบหัวเหยียบเหยียบเหยียบ
อย่า ว่า
เหยียบหัวโยนโยน
ค่อยๆ ค่อยๆไปนั่นแหละ
คุณ
นี่แกไม่น่ามาติดคุกเลยเจ้า Hamood Habibi มาเร็ว
ที่จริงอ่ะฉันก็ไม่ได้จะติดคุกหรอกใครเป็นทาบูธนะเบบี้แกเรียกฉันเป็นทาบูธเหรอฮะ
ฮะหรือว่าจะเป็นกวางมูด
โอ้โห
โอ้
งั้นแกก็เป็นมูดจไลเซอร์แล้ว
อันนั้นมอยเจอไรเซอร์หรือเปล่าหมี
เราต้องไปนี่ไงหมุนวาล์วใช่ไหมตรงนี้
ไปหมุนวาล์วหมุนวาล์วหมุนวาล์ว
ใช่หมุนข้างยากด้วย
โดดมาเลยครูบอดี้โดดมาเลย
เดี๋ยว
เหลืออีกอันนึงอ่ะหมุนทางไหนอ่ะทางนู้น
ตามนี่เราตามกันเหมือนลูกเป็ดเลยเจ้าต่อตอปิโด
นี่สภาพเราเหมือนลูกเป็ดเหรอ
ใช่เราลูกเป็ดแต่ข้าง
ใช่เนี่ย
ฉันว่าไม่ใช่ลูกเป็ดอะฉันว่าพวกแกลูกลิง
หลังวงเล็บว่าขี้เล
โอ้ยลูกยิงก็มาเนี่ย
มีลิงกอริลลามีลิงสแมลิงบาบูน
เดี๋ยว สภาพแล้วแกก็เป็นหมูอ่ะเจ้าหวี
ฉันเป็นหมูฉันก็เป็นหมูเด้งน่ารัก
โอ้โห
โอ้โห
ขึ้นไม่ได้อีกแล้วเหรอ
หมูเด้งหรือหมีเด้งเอาดีๆ
เร็วมาเร็วหมูเด้งโตแล้ว
อ๋อ
เอ๊ะ อันนี้ทางไหนทางนี้โอเคได้อยู่ แล้วก็มาทางนี้กระโดดปึ๊บ ชึบนั่นไง เราเจอทางแห่งความจริงแล้วที่จะออกไปจากที่นี่ได้ชึบ
ความจริงเราทำดีเดี๋ยวผู้คุมเขาก็ปล่อยเราออกจากคุกแล้วเราก็ใช้ชีวิตที่ดีๆแล้วเราไม่น่าจะมาแหกคุกเลย
นี่แกคิดว่า Hamood Habibi มันจะปล่อยพวกเราเหรอ
ก็แก
ใช่
ไปขโมยเงินคนมาใช่ไหมส่วนไอ้นี่ก็เป็นมิจฉาชีพอะหลอกเขาส่วนพี่โรนี่ก็เนี่ย
เฮ้ย
ไปไถเงินเขา
ว้า
ไม่ได้ถ่ายแค่กินก๋วยเตี๋ยวแล้วไม่ได้จ่ายตังค์
จ่ายเงิน
ลาก่อนอุ้ยจึ๊บ
ไม่ เจ้าต่อไม่ค่อยๆกระโดดนะ
จึ๊บ นี่ฉันไม่ได้ไปขโมยเงินใครมานะเข้าใจกันผิดแล้วเจ้า Hamood Habibi นั่นแหละ ฮึบ
เอาเหรอ Hamood Habibi ใส่ลายพี่ต่อเหรอครับ
ใช่ขึ้นมาข้างบนเร็ว
นี่ไง
มา
ปึ๊บ
การไต่
กำลังไป
พวกแกอยู่ไหนกันอ่ะ
กำลัง
กำลังไปใกล้ถึงแล้ว
ไปเมื่อกี้ตก
Hamood Habibi กำลังมา
Hamood Habibi อาวุธฮาบิบี้ไปเล่นลูกบาส
มันถือกระทะมันถือกระทะ
มันถือกระทะไล่ตีเราเจ้าต่อ
มันไม่ได้ทอดไข่ให้เรากินแน่ๆ
Hamood Habibi เล่น PUBG ไม่
Hamood Habibi
Hamood Habibi เล่น PUBG
ฮาบูราบีบี้
เฮ้ยนี่ไง
แต่บีกำลังจะพับจอ
เดี๋ยว
อย่าเพิ่งทับจอเจ้าหมี
ฟูซูก้าฟูซูก้าดิมา
จัด
นี่
เลย
ไป
ไง
ฟุชุก้ามานี่แน่เอาไปซะ
เอาแล้วมันไปไหนอะแล้วมันไปไหนแล้วอะ
นี่ยิงมัน ยิงมันยิงมัน
นี่เนี่ยยิงเลยเอา
ยิงมันยิงมันยิงมัน
โอ้ยอยู่นี่อยู่นี่
ยิง
จัดการจัดการ
เห็นเบอร์เกอร์แล้วอยากกินเลยพี่ต่อ
จัดการมันเลยเจ้าต่อ
นี่แหละเอาเบอร์เกอร์ไปกินเอาเบอร์เกอร์ไปกิน
เอาไปเอาไปนี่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 
นี่ นี่แหละนี่แหละนี่แหละเรียบร้อย
เย้
Hamood Habibi ตุยไปแล้วเรียบร้อยอ่ะ
สบายใจเยอะ
ใช่แต่เสียดายเบอร์เกอร์จังเลยอ่ะปลาใส่ Hamood Habibi
แค่มันจะได้ขิว
เป็นหมีหมีกินหมดบอกเลย
เฮ้ยแต่เราก็ยังมีอยู่นี่นี่ไงเห็นปะ
ใช่ยังอยู่ยังอยู่ยิงได้อยู่
โอ้ยังอยู่ยังอยู่ยังยิงได้เรื่อยๆ
เอาหายแล้ว
อุ้ยสไลด์เจ้าหมี
ไป
ว้า
ว้า
วสไลเดอ ร์ว้าว
ว
ไปแล้วไปแล
อุ้ยลอยได้นี่ไงชิ
้ว
ไปแล้ว
ว เป็นไง ยังได้อยู่ฟึบเดี๋ยวเราต้องขึ้นบันไดไปใช่ปะ
ใช
นี่บัน่ไดฝั่งนี้เจ้าต่อขึ้นไปเลย
มากำลังปีนขึ้นไปอยู่ทุกคน
ไปเลยเจ้าพวกอุรังอุตัง
ชึบ เดี๋ยวไม่ใช่แล้ว
โอ้ แกยีตายอ่ะเจ้าครูบอดี
เฮ้ยเราลอยขึ้นมาแล้วทุกคน
ว้าวโอ้เลเซอร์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 
ไปแล้วอู้เลเซอร์เฮ้ยหลบไม่ทันนะหมุนเร็วด้วย
จุกหลบจุกหลบทุกคนจุกหลบ
มียากกว่านี้ไหมอ่ะโอ้โหง่ายเกิน
เฮ้ยชิวชิว
อย่าให้เห็นแกไม่รอดกันแล้วกันนะเจ้าครูบอดี
อยากได้ อยากได้ยากๆใช่ไหม
ใช่
ของง่ายๆเถอะ แล้วเราก็ต้องออกมาทางนี้เหรอชึบ
ใช่แล้ว
ใช่ออกมาทางนี้
ประตูนี้เลย
โอเค งั้นอันนี้เหมือนเดิมเลยเฮ้ยเดี๋ยวมีกรงตรงนี้มันน่าจะมีสวิตช์โค้ดที่เราสามารถออกได้เลยนะเนี่ยตรงเนี้ย
เฮ้ยอย่าไม่ต้องใช้ทวิตนี่ตะไบตะไบตะไบถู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 
เดี๋ยวไม่ใช่ละ เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งโน้นกันนะครับน่าจะสุดท้ายแล้วทุกคนปึ๊บหยิบอันนี้แผ่นเหล็กโอเคหยิบไปแผ่นเดียวก็พอใช่ไหม
ได้แหละ ใช่แผ่นเดียวก็พอ
ใช่แล้ว
นี่วาง
แผ่นเดียวแบบประหยัดประหยัด
นี
ปึ๊บ่
อะไร
เราก็เก็บไปแล้วก็วางใหม่
เอาวางใหม่วางใหม่เอาวางใหม่
ชึบแล้วก็เก็บ
ไป
นี่ แล้วก็วางใหม่ ชิลมาเลยอุ้ยลอยได้ไงอะ
มาแล้ว
ลอยได้ไงอะมีแกเห็นอยู่
เห็นนะ
อ่ะ
ใครยอยได้อะเมื่อกี้
<laughs> เจ้าหมีลอยได้ไง
โอ้โห
ถ้าแกหยิบไม้คนอื่นเขามองไม่เห็น
อ๋
อ๋
โอ้โห
อผู้วิเศษ
อ
นี่
ใช่
ใช่ใช่
ไงเราจะเจอ Hamood Habibi ร่างสุดยอดแหละทุกคน
มาแล้ว
จัดไป
ร่างอะไรร่างที่หัวมันเป็นหุ่นยนต์ใช่ไหม
แน่นอนเลยนี่ไงเดี๋ยว
นี่
นี่เหรอ
เดี๋ยว
นี่เห
ฮามุ
แล้วฮามุ
รอ
ทาบีบี้
ไปไหนอะ
แล้วฮามูดฮาบิบี้ไปไหนอ่ะอุ้ยมันยิงแรง
ไปมันอยู่ในหุ่นยนต์นะ
อ๋อ
มากดูดิ
นั่นน่ะฮามุไปไหนอะ
อุ้ยหลบหลบหลบก่อนมันยิงแรงอยู่นะเจ้าต่อโอ้โห
โอ้มันยิงรัวด้วย
นี่เหรอฮามูดฮาบิบี้เหมือนยังสร้างไม่เสร็จเลย
ใช่
Hamood Habibi
ไม่ใช่เหมือนนะใช่เลยแหละ
เฮ้ยฮามุไปไหนเนี่ยฮะสร้างเสร็จยัง
อ๋อ มันชื่อฮามุดมันเลยมุดไปในหุ่นยนต์หรือเปล่าเจ้าต่อตอร์ปิโดมุดลงไปข้างล่างไงมุดแง่ฮามุด
อ๋อหามุดคนละมุดแล้ว
เออนี่ไงฮาแล้วก็มุดเลยเจ้าหมี
ใช่มัน
ใช่ใช่
ตอนแรกหา
มุดอยู่ข้างล่าง
ใช่
มุดตอนหลังหาไหม ก็ไม่
ขยมมันเลยนี่เนี่ย
มาพวกเราอุ้ยรถคันใหม่เหรอหน่วยส
ไปไปเจ้าต่อ
โอ้โห
วาทนี่เราต้องหนีแล้วไปเลย
ไม่มีหน่วยสำรวจบ้างเหรอเบื่อหน่วยสวัสดแล้ว
ไปไปขึ้นยศขึ้นยศ
ไปแล้วครับบ๊ายบายทุกคนวู้
ไปเล
นี
ย
ไปแล่้ววุดวืด
แหกคุกออกมาแล้วเรียบร้อย
เย
ว้า
้
อ่ะ ให้เดาถ้าเพื่อนๆจำได้ข้างบนจะมีอะไรตอบพร้อมกันว่า
ออลิงคาเต้
แหนม
เฮลิคอปเตอร์
ทำไมมันไม่มีเครื่องบินบ้างอะแบบ F16 เงี้ย F35 เงี้ยยานอวกาศเงี้ย
F1 เงี้ย
เรือไททันเงี้ย
ผัดแหนมอะไรเงี้ยหิวอะ
นี่ อยากให้มี UFO มากๆเลยนะเนี่ยข้างบนเนี่ย
จริงเหรอไหนดูซิ
ใช่อยู่ที่ว่ารอบนี้จะเปลี่ยนหรือเปล่า
จืบขึ้นมาเดากันว่าคือนั่นไงฉันว่าแล้วเฮลิคอปเตอร์นี่ไง ขึ้นมาดิแกดดี้
ไหนขอดูด้วยคนชี้อู้เฮลิคอปเตอร์ยำเดิมเป๊ะเลยเจ้าต่อจะปีโจ
ใช่เหมือนลำเดิมเป๊ะๆเลยเรารีบหนีไปสองคนมะปล่อยให้เจ้าคูบอดีกับเจ้าบีมาอยู่ข้างล่างกัน
นะ ไป เอา ได้เจ้าจอเจ้าปีโจเอาไปเยอะไปเยอะ
ไปเร็ว
อาหมีมา
ไปเยอะไปเยอะ
bye bye ไปแล
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยรอ้ด้วย
ว
รอด้วยรอด้วยรอด้วยไปด้วยไปด้วย
อาหมีรอด้วยดิ
bye
bye bye
ไปคนเดียวด้วย
<laughs> ไปกันหมดเลยคนละคันไปแล้ว
<laughs>
ไหนว่าจะไม่ทิ้งกัน
จ้า